หิวย่างเนย นะคะขออนุญาตโทรหาเพื่อนก่อน
ชมหน้าคนผอม อดอยากกินมาหลายวันมากย่างเนยสาขา
ราชพฤกษ์เพิ่งเปิดไม่นานยังดูมีความใหม่แล้วก็ตอนนี้หอมเนยมาก หิวแล้วหิวแล้ว
กินแล้วไม่สนใจแล้วกินแล้ว
ใช้ตะเกียบไปแล้วเหรอลูก ใดๆที่เราโทรหาเพื่อนคือเพื่อนอะ มานั่งแล้วเรียบร้อย พอก่อนเนาะกินน้อยๆแต่พองาม แล้วก็ขอปูไส้กรอกเนย
ถึงวันนี้หมุน เอาเวลาที่ไหนปั๊มลูกวะเนี่ย
อันนี้ ของโปรดมากไส้กรอกแดง <laughs> ทอดแบบกรุบๆนะ
อยากรู้ว่าย่างแมงกะพรุนได้ไง
นี่คือโปรดมาก ว่า ไส้กรอกแดงดีมาก อืม อืม เอาไปก่อนนีโอที่มียัง
เอาชีสสอง
เด้งวะ อันนี้คือวิธีใส่ผักก่อนเพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็นจริงๆจำตอนไปกินบ้านหวานได้ปะหวานก็บอกว่าน้ำมันกระเด็นอ่ะให้ใส่ผักลงไป
อ๋อเนี่ย
เออ อืมหอมมาก อืม มากดี อืม เนี่ยคืออยากกินเลยแบบเนี้ย ดีมาก มียำด้วยครับ โอ้ยำดีได้อร่อย
ปรากฏนะคะ ตายแรกก็ ได้ไหมทอดมันปลากายได้ไหม ตกปลาตกไม่ค่อยได้ปลากาย
แหมพอขอทำทอดมันผมไม่ค่อยได้ปลากาย
วันนั้นได้ปลาอะไรนะขึ้นแปลกๆในคลองบ้านเรา
ลงไป เพิ่มรสชาติ
คอแห้งมันอ่ะ
มันกุ้งบีบลงไปนิดนึงเพิ่มรสชาติ ก็แบบเราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินชีสเยอะเท่าไหร่ใส่พอกรุบกริบ เอ้ยเอออ่ะ
แล้วมันจะติดกับพระ
เออนะไม่ค่อยชอบกินเยอะๆเท่าไหร่นะชอบกินชีสอื่นๆไง เราไม่เยอะเรานิดเดียว โอเค รอน้องเดือดปุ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 ดก่อน ที่เราใส่ไปทั้งหมดนั้น
อยู่บนกระทะ
<laughs> อยู่บนกระทะ โอ้น่ากินมาก
กูก็ตัก
<laughs> พี่ดินใส่โหระพาว่ะกะเพราหรือโหระพา
หมดแล้วค่ะ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ เราจะได้นักชิมมาแล้ว กุ้งชีสไข่
มันอร่อยอ่ะมันใส่หัวกุ้งไปด้วยอ่ะ
อ๋อ เอ้ยตะเกียบเบี้ยวตะเกียบเบี้ยว โอ้โห มึงเอาปากไปลองนี้เอานี้ มึงดูหน้าหัวมึงก่อน โอ้ยดี
อร่อยป่ะล่ะ
จิ้มนะ
อร่อยป่ะจะได้
ว้าวร้อน
เรียกชีสได้เลย
อืม
เดี๋ยวลองมาปูเรียก
อืม มันต้องแบบไข่มันสุกไปหน่อยเนาะ
เอาชิ้นนี้ครบ
หรือว่าแต่ถ้าเนยอีกนิดนึงอ่ะต้องใส่เนยนิดนึงให้เป็นกลิ่นเนยอ่ะ
อร่อย
อร่อยอยากลองชิมไหมล่ะ เมื่อกี้หน้าพี่เผาอย่างเงี้ยมึง อร่อยเมนูผ่าน
เอาของจริงสุด
ต่อไปขอเป็นคุณผู้ชายกินฝีมือความแม่บ้านแม่เรือนของเรานะคะ
มันยืดมันยืด
แล้วเราอยากให้พูดว่าอร่อย
<laughs> อย่าไปพูดว่าอร่อย เป็นไงล่ะ อือหือ
โอ้ร้อนอ่ะ
ได้ป่ะ
เป็นไงล่ะดีป่ะ
เต็มปาก
มันต้องเนยอีกหน่อยเนาะถ้าแบบได้รสเนยอีกหน่อยอ่ะจะเลิศ
แต่มีความเค็ม ความเค็มในตัวเนาะ
มีความเค็มในตัวก็จากชีสไง
ใบโหระพาของพี่ดินช่วยไว้
แหม่ <laughs> มีมันกุ้งนิดนึงด้วย
ไปกินมันกุ้ง
นี่ฝีมือแม่บ้านแม่เรือนนะคะบอกก่อน นี่ชีส
ไปวันตรงนี้ อยู่แล้ว สงกรานต์ ใช่ไหม
ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ปั้นแบบประมาณ 2-3 ก้อนอ่ะ เหมือนที่นีโอย่างแบบนั้นอ่ะ
มือ
ลองดูดิ
ใช้มือวะ
ใช้ช้อนดิลูก ว้าว สุดยอดไปเลย
อยากกินแล้วอยากกินแล้ว กินเด็ก
มาแล้วจ้า ว้าว ร้อนนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เป่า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 ก่อน
Very good Very good ไหม อร่อยไหมครับ อย่าเขิน อร่อยไหมอร่อยมาก
ชิมอีกทีชิมอีกทีไม่แน่ใจ
อร่อยปะ ได้ปะ เฮ้ย อร่อยเหรอ จริงเหรอ ให้กี่คะแนนเต็ม10
เต็ม50เต็ม50
โอ้โห กูดอย่าดูจูม
พูดถึงเล่น
นี่
ต้องให้ชิมก่อนนะ
เออ เดี๋ยวให้ชิมอยู่แล้ว แต่เป็นไงล่ะ หมูติดเต้าหู้ เมนูนี้อาจจะไม่ผ่านนะคะ เพราะว่า
เต้าหู้มันนิ่มมากไง
เต้าหู้มันกระทะมันไหม้นิดนึง ประมาณนี้ เหมือนเต้าหู้ทอดที่เราไปทอดกินอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะให้นักชิม อยากชิมเปล่า น่ะ อยากชิมมานั่งนี่มาใกล้ๆนะดิ มา นี่ก็จะเหมือนเต้าหู้ทอดที่เราไปทำผัดกะเพราต้นไหนอ๋อ นี่คือเรียนนี้
ก็ได้
ใช้ได้หรอ
อันนี้
อันนี้ลองทำดูอร่อยนะ เหมือนแบบเต้าหู้ทอดจริงๆ
รู้แล้ว แม่มันตก กินได้ปะ
อันนี้เราก็ใส่ เราไปเอา seasoning ในนั้นมาใส่ไหม รสชีสรสอะไรเงี้ย
ชิม
อ่ะชิว
อืม อืม
อร่อย
อืม
อร่อยนะ
อืม
น่ากิน
อืมอร่อย
ต้องกระทะ
ร้อนไหมเนี่ย
ต้องกระทะใหม่ต้องกระทะใหม่
กินผัดมาม่าไม่มีมาม่าเลย อร่อยปะ อร่อยนะ
อิ่มยัง อิ่มยังครับ
แล้วเนาะต่อ
ร้อน
อร่อยไหม
เด็ด
เผ็ดเหรอ ใส่หัว ผ่านไหม
นี่อะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ เอาไข่เจียวหมูสับปะ
ได้
โอเคนะ
จมูเด้งมาเลย
ได้ดิ
เราจะกินแต่ไข่
เออแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว โอ้ ไข่เจียวหมู หมู หมู
เด้ง
เด้งเด้งเด้ง
เอาเฮ้ย
เด้งเอ้ยเอ้ยเอ้ยไข่เจียวหมูเด้งก็มา
เฮ้ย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  โอ้โห
โอ้ย ดูหน้าน้ำเผาก่อนนะ
เดี๋ยวไป ลบหน่อย
กลับ
ขอตะหลิว
โอ้ยสวยงาม
จะไม่ขอตะหลิวไม่ก่อน
หอยทอดไม่ใช่มึง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่มี กระทะตะหลิว เดี๋ยวพนักงานขำ
สุดยอด
มาม่าผัดขี้เมา
เป็นไง คือไม่ผ่านหรือผ่าน
อ่อน
อร่อยปะฝีมือใครสรุป ฝีมือน้ำเผา
ร้อยเต็มร้อย
ร้อยเต็มร้อย ไข่เจียวน้ำเผา น้ำเผาใช่ไหมฝีมือน้ำเผานะไม่ใช่นะ
ทำโคตรเลยอ่ะ
ของเราอืมอร่อย อืม อร่อยจริง
เดี๋ยวเดินไปขอซอสมึงไม่ได้หรอก
โอ้
กินเหมือนลูกชิ้นปิ้งเลย แต่กินเฟรนช์ฟรายกินเฟรนช์ฟรายไป5
ดีไหมมีซอสมะเขือเทศมันดีไหม
จาน
มันดีไหม
สั่งยับเลยอ่ะ
อ่าทุกคนอิ่มหมดแล้วดิฉันยัง
ในขณะที่คนอื่นเขา นั่งนิ่ง นั่งนิ่ง <laughs> นิ่งกันหมดแล้ว
น้ำซุปดีอุ้ยไอติมตักมาแป๊บเดียวเองละลาย อืม เอากินไอติมละ ลิ้นฉี่ ลิ้นฉี่ milk tea
มันเป็นรสชาตินมมุก มันไม่ใช่ milk tea เฉยๆ เออ
เร็ว
Bubble Tea สำหรับการมาย่างในวันนี้เราก็ได้หลากหลายเมนูมากเลยนะคะ
ถือว่าดีไหม
ถือว่าดีค่ะ
สนุก
มากับเพื่อนสายกินนี่ก็คือดีค่ะ แล้วก็มากับหลานสายกินก็คือดีมากค่ะ
สนุกสนานกันไป
เดี๋ยวไว้รอบหน้านะคะ เราจะชวนเพื่อนสายกินเราไปที่ไหนก็ ค่อยติดตามชมแล้วกัน รอบนี้ก็หลอกหลอกเพื่อนมากินด้วยกันนั่นแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก เรือ
ฝากช่องด้วยฝากช่องด้วย
อ๋อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า
ถามพี่เผาซิกดหรือยัง
กดหรือยัง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องหรือยัง
กดแล้วครับ
<laughs> โอ้ยอร่อยพี่อร่อย